สวัสดีทุกคนนะครับ พวกเรา NeverBasic Bag สำหรับในวันนี้จะมาพูดถึงกระเป๋ารุ่นใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่า RISTRO NB ในรุ่นนี้ได้เลือกใช้หนังวัวแท้ที่มีลวดลายเม็ดสีดำทั้งใบ ตัวพื้นของหนังได้นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น นำมาฟอกในไทยครับ หนังรุ่นนี้จะมีความนุ่มและกลิ่นของหนังที่ชัดเจนมากครับ เวลาสะพายตัวกระเป๋าจะแนบไปกับตัวให้ฟีลของกระเป๋าหนังแท้ ขอบอกเลยว่าหนังนิ่มมากนะครับรุ่นนี้ ในรุ่นนี้เพิ่มลูกเล่นของสายกระเป๋าเป็นสายผ้าแบบถอดเข้าออกได้ มีตะขอเกี่ยว โดยเป็นสายผ้าสีดำ มีความหนานุ่มไม่บาดคอครับ นอกจากนี้ยังสามารถปรับความยาวของสายได้ค่อนข้างยืดหยุ่น ใช้ได้ทั้งคนตัวใหญ่และตัวเล็กเลยครับ โดยกระเป๋ารุ่นนี้จะถูกจัดอยู่ในคอลเลกชันพิเศษนั่นคือ เอ็น บี Design มีคอนเซปต์หลักคือความไม่ธรรมดาในเรื่องของรูปทรง ที่แม้จะไม่มีลวดลายแต่ design ไม่ธรรมดา มาพร้อมกับ main concept ของแบรนด์ที่สร้างสรรค์กระเป๋าสำหรับใช้ในวันหยุด หรือ Holiday Bag นั่นเองครับ ตัว package จะมาพร้อมกับถุงผ้าแบบใหม่สีขาว โลโก้ใหม่ของแบรนด์ แล้วก็ยังมีใบรับประกันที่ระบุชื่อรุ่นและวันที่ซื้อสินค้าไว้ด้วยครับ ในส่วนของตัวกล่องจะเหมือนกับรุ่นก่อนๆ และยังสามารถเลือกที่จะร่วมแคมเปญไม่รับกล่องเพื่อรับส่วนลด หนึ่งพัน บาทได้อีกด้วยครับ ตัวกระเป๋าด้านหน้าจะมีชื่อแบรนด์อยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับช่องใส่ของจะมีช่องใส่ของหลักๆอยู่ สาม ช่อง ช่องหน้าสุดจะถูกออกแบบให้เป็นทรงสี่เหลี่ยม พร้อมการเปิดปิดแบบแนบกระเป๋า ช่องกลางหรือช่องใส่ของหลักของกระเป๋ารุ่นนี้จะค่อนข้างกว้างและใส่ของที่จำเป็นได้ครบถ้วนเลยครับ ภายในจะมีช่องแยกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้านหน้าจะมีช่องสำหรับใส่บัตร ใส่การ์ด หรือใส่ธนบัตรแบบพับครึ่ง สามารถหยิบเข้าออกง่ายๆ ส่วนด้านหลังจะมีช่องแยกสองช่องสำหรับแบ่งของได้อีกครับ ส่วนช่องหลังของกระเป๋ารุ่นนี้จะเป็นช่องแนบแบบไม่มีซิป สามารถหยิบของเข้าออกได้แบบรวดเร็ว เหมาะสำหรับการใส่ของที่หยิบเข้าออกบ่อยๆ หรือของจิปาถะต่างๆครับ ไซส์ของกระเป๋าออกแบบมาให้พอเหมาะกับวันหยุดสุดสัปดาห์ ใช้ในวันสบายๆ ท่องเที่ยว หรือเดินห้างก็สามารถใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ของในชีวิตประจำวันลงไปดูนะครับ ภายในช่องกลาง ช่องเล็กด้านหน้า ด้านหนึ่งจะใส่เป็นพวกหูฟัง AirPods ส่วนอีกด้านหนึ่งจะใส่เป็นกุญแจรถ กุญแจบ้านหรืออะไรก็ได้ครับ ส่วนช่องด้านหน้าจะใส่เป็นคีย์การ์ด card holder หรือพวกบัตรจอดรถ ตรงกลางจะใส่เป็นกระเป๋าสตางค์ เจลล้างมือ ทิชชู่เปียก หรือว่าพวก power bank บางทีอาจจะใส่เป็นพวก iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วลงไปด้วยครับ ช่องซิปด้านหน้าจะใส่เป็นหน้ากากอนามัยในซองพลาสติกกับโทรศัพท์มือถือ ส่วนช่องแนบด้านหลังที่จะแนบตัวนะครับ ตรงนี้จะใส่เป็นพวกกระดาษทิชชู่หรือถุงพลาสติกเผื่อแวะร้านสะดวกซื้อสำหรับหยิบเข้าออกง่ายๆครับ จะเห็นได้ว่าตัวกระเป๋าค่อนข้างยืดหยุ่นเลยครับ ว่าอยากจะแบ่งของเป็นสัดส่วนใส่อะไรไว้ตรงไหน เพราะฟังก์ชันตรงนี้ค่อนข้างทำมาครบจัดเต็มมากๆ สามารถออกแบบการใช้งานให้เหมาะกับตัวตนของแต่ละคนได้เลยครับ การ review กระเป๋ารุ่น RISTRO NB ได้จบลงไปแล้วนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกในคอลเลกชัน เอ็น บี Design ขอบอกเลยว่าห้ามพลาดครับ ใช้แล้วถูกใจแน่นอน สามารถสั่งซื้อกันได้แล้วนะครับ สำหรับรายละเอียดการสั่งซื้อสามารถดูได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สำหรับในวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ